สวัสดีครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ ดู Live วันนี้บ้างไหมนะฮะบอกว่าจะมาสี่ทุ่มเปลี่ยนเวลาอีกนะฮะเป็น ประมาณสามทุ่มสามสิบห้า นะครับ รอสักคนรอสักคนเผื่อว่าจะมี ผู้หวังดีนะฮะเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้พอดีว่าพรุ่งนี้ผมจะมี run workshop นะครับใช้ตัว Lego นะครับเป็นเป็น tools ตัวหนึ่งเรียกว่า Lego Serious Play วันนี้ก็เลย มารอก่อนนะฮะ เฮ้ยจริงดิจะไม่มีคนมาดูเลยเหรอมันจะเกินไปไหมอ่ะนี่ไงผมมีญาติแล้วหนึ่งคน นะครับ ได้โอเคใจชื้นแล้วนะฮะใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะฮะผมเอ่อยินดีเอ่อรู้จักมากๆนะครับหนึ่งคนนี้ไม่แน่ใจเป็นเป็นพี่ๆน้องๆที่นั่งกันอยู่เอ่อหน้าห้องหรือเปล่านะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดเนาะอาจจะเป็นสั้นๆนะครับวันนี้จะพูดเรื่องของโดนเลิกจ้างเพราะโควิดเนี่ยจะต้องตอบยังไงนะครับมันเป็นหนึ่งใน reason for living เนาะเวลาเราลาออกจากงานนะครับเอ่อมันจะต้องบอกยังไงพอดีวันนี้มีคนถามมานะครับว่าพอดีว่าตอบคำถามอันนี้ไม่ดีเลยจริงๆแล้วบริษัทเลิกจ้างควรจะตอบยังไงนะครับโอ้สวัสดีคุณอูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ มีปัญหาไหมสมมุติอย่างบางคนบอกโหช่วงนี้คนตกงานเยอะเนาะตกงานเพราะโควิดด้วยนะฮะเอ่ออันนี้ผมอยากจะแนะนำนะไม่ใช่เฉพาะตกงานจากโควิดนะครับไม่ว่าจะตกงานจากการ lay off นะครับหรือว่ามีปัญหาอื่นยังไงเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะต้องบอกนะหรือว่าการสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ คือ ตอบความจริงครับ อย่าโกหก นะฮะเพราะถ้าเกิดคุณโกหกไปปุ๊บเนี่ยพอคำถามต่อเนื่องมาเนี่ยคุณจะตอบไม่ถูกนะครับอารมณ์มันจะประมาณนั้นสวัสดีครับคุณวาวโหคุณวาวนี่มิตรแท้นะฮะขอให้เจริญเจริญนะฮะคุณวาว เอ่อ ผมกลับไปนะครับงั้นผมยกตัวอย่างของเรื่องของโควิดก่อนแล้วกันนะฮะเอ่อเคสเนี่ยมันประมาณว่าพอเราไม่เคยโดน lay off ใช่ไหมเราโดนเลิกเลิกจ้างออกมาเนี่ยคำตอบที่น้องท่านนี้เขาใช้เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าไม่ดีเนี่ยเขาตอบว่าต้องการออกมาหาประสบการณ์ครับ นะฮะ ถามว่าปกติถ้าออกมาหาประสบการณ์ถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณคิดแบบนั้นจริงๆเนี่ย มันดีนะเพราะว่าคุณจะคุณจะตอบต่อได้ว่าเอ๊ะที่เดิมเนี่ย ประสบการณ์คุณเรียนรู้ไปหมดแล้วมันเต็มที่แล้วคุณเลยอยากจะเรียนรู้ใหม่เพิ่มเติมหรือว่าเพราะสาเหตุอะไร แต่พอคุณเริ่มต้นคำตอบแรกด้วยการโกหกอ่ะ จริงๆอย่าเรียกว่าโกหกเลยคือเพราะว่าคุณไม่มั่นใจว่าจะตอบยังไงดีพอคุณตอบอย่างนั้นปุ๊บ คำตอบต่อมาที่คุณตอบไปคุณก็จะไปตอบไม่ถูกเพราะว่าเขาก็น้องก็บอกว่าเขาก็ถามต่อว่าทำไมถึงเออ ลาออกล่ะที่อื่นมันที่เก่ามันไม่ดียังไงอ่ะคุณถึงอยากหาประสบการณ์ที่อื่น นะครับเขาก็ไหลไปไม่ถูกแล้วตอบไม่ถูกมีปัญหาเพิ่มเติมนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าแก้ตั้งแต่ปัญหาแรกคือเราตอบไปเลยนะครับ ทำหน้าสวยๆตีหน้าเอ่อปกตินะครับพูดบอกเขาไปเลยว่าเออที่เราลาออกเนี่ยที่เราต้องออกเนี่ยเพราะว่าเราได้ผลกระทบได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับเลยโดนเลิกจ้างอาจจะใส่สาเหตุไปสักนิดนึงก็ได้เช่นว่าเออเราอายุงานน้อยนะครับก็เลยโดนเลิกจ้างเป็นกลุ่มแรก เรื่องอย่างเงี้ย เอช อาร์ เขาเข้าใจครับว่าเวลาเลิกจ้างเนี่ยทำไมถึงต้องเลิกเลิกจ้างพวกที่อายุงานน้อยเพราะว่าเขาจ่ายชดเชยน้อยกว่าครับแพ็กเกจน้อยกว่าก็เลยจะโดนเลิกจ้างก่อนนะครับมันไม่ได้เออเกี่ยวข้องกับ performance ความสามารถของคุณนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เขาเข้าใจได้นะฮะ กลับกันถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อคุณโดนเอ่อ lay off ออกมาเพราะว่า job redundant นะครับหรือว่าบริษัทเนี่ยปรับโครงสร้างต่างๆซึ่งมันมีตลอดนะมันมีตลอดเวลาเนี่ยคุณก็สามารถบอกได้ครับว่าเอ่อบริษัทเนี่ยเขาปรับโครงสร้างแล้วก็บังเอิญตำแหน่งของคุณเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน แผนนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเคยประสบประสบเอ่อมีประสบการณ์ตรงด้วยนะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยยูก็พูดได้เดี๋ยวยูไม่เคยอ่ะยูก็พูดได้เดี๋ยวแว่นทำอะไรก็ทำได้ไม่ใช่ครับผมเคยนะนะครับ คือตอนนั้นพอผมไปสัมภาษณ์เนี่ยผมก็บอกตามตรงฮะว่าเฮ้ย job ผมเนี่ยเขาตัด headcount เดิมทีผมเอ่อ report เจ้านายที่เป็น Singaporean นะครับเขารีโมทมานะฮะแต่พอตอนนี้ตำแหน่งเนี่ยมันถูกตัดไปเพราะว่าเขามองว่าเอ่อประเทศไทยไม่ใช่ strategic เอ่อ country ละที่เขาจะทำนะฮะ ผมต้องบอกนะฮะผมสัมภาษณ์งานเอ่อ สามสี่ที่ผมได้ทุกที่นะฮะ แต่ผมว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าเป็นเหตุผลนี้อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ารวมๆแล้วมันมันน่าจะโอเคนะครับแต่ว่าอย่างน้อยคือการที่คุณพูดความจริงอ่ะคุณจะไปต่อใน step ถัดไปอ่ะได้แล้วก็ผมมองว่ามันยากที่จะพูดนะเรื่องพวกนี้เวลาที่เขาถามคุณอ่ะมันยากที่จะพูดยิ่งตอนที่คุณอยู่ในเหตุการณ์คุณอยากจะทำให้ทุกอย่างมันเหมาะสมที่สุดเนี่ยมันยากที่จะพูดแต่ถ้าเกิดการที่คุณกล้าพูดออกไปอ่ะ มันจะพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าคุณตรงไปตรงมาคุณเชื่อถือได้นะครับในการที่จะคุยต่อในบทสนทนาต่อๆไปหรือสิ่งที่คุณจะพูดบอกต่อเนี่ยมันเชื่อถือได้นะครับภาพมันก็จะประมาณนี้ สวัสดีคุณณัฐวัฒน์นะครับสวัสดี พี่ติ๊กนะครับพี่สุพิษนะครับบอกช่วยตันแชร์ให้ขอบคุณนะครับ สวัสดีคุณหนุ่มด้วยไม่เจอคุณหนุ่มหลายวันเลยนะฮะช่วงนี้น่าจะยุ่งทั้งคู่นะฮะ ยังติดตามของคุณหนุ่มเหมือนกันคุณหนุ่มนี่จะ Live เกี่ยวกับ คอนโดนะฮะเรื่องบ้านเรื่องอสังหานะครับก็ติดตามดูได้เหมือนกันนะครับ ของผมก็น่าจะประมาณนี้ฮะส่วนเรื่องสัมภาษณ์หรือว่าแม้แต่เขียนโปรไฟล์เนี่ยนะครับอันนี้ก็เน้นย้ำเหมือนไอ้ตัวนี้เหมือนกันคือ อย่าไป fake โปรไฟล์นะครับอย่าไปโกหกเพราะว่าถ้าเกิดโกหกเนี่ยมันจะไปถึงจุดตายของคุณในที่สุดนะฮะ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ อย่างบางคนเนี่ย เอ่อทะลุไปจนถึงเขาเขา ผ่านสัมภาษณ์ไปแล้วหลายรอบนะครับเจ้านายก็ถูกใจมากๆแต่สุดท้ายเขาไปเจอว่าโปรไฟล์ของคุณไม่ตรงนะครับ เช่นว่าเอ่ออยู่สามที่รวบเป็นที่เดียวนะครับเอ่อว่างงานอยู่ก็บอกว่าทำงานเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาไม่จ้างนะฮะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเชื่อถือไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าคุณจะมาโกหกอะไรต่อหรือว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มในการ โกงบริษัทอะไรเนี่ยครับเขาเขามองภาพอย่างนั้นนะในมุมของ เอช อาร์ นะครับ สู้บอกไปเราอาจจะโปรไฟล์อาจจะช้ำมานะครับแต่ถ้าเกิดเราอธิบายได้ว่าต่อไปเนี่ย เราจะเราจะมีประโยชน์ยังไงเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย จะดีกว่านะครับ มีเอ่ออีกคำถาม หนึ่งเอ่อน้องก็ถามมาว่าเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยได้ได้งานแล้วเนี่ยมันถามคำถามอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะถามกับ เอช อาร์ หรือว่า Recruiter อย่างผมนะครับ ผมต้องบอกว่าจริงถามได้หมดเลยนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าให้เขาดูแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ย จุกจิกเกินไปถ้าคุณกลัวตรงนั้นเนี่ยคุณออกไปออกตัวไปก่อนเลยว่าเอออันนี้ที่ถามเนี่ย เพราะว่า ถ้าเป็นจบใหม่ก็บอกว่าไม่มีประสบการณ์นะครับหรือถ้าเกิดมีประสบการณ์แล้วเนี่ยอาจจะถามเจาะว่าเวลาทำงานเท่าไหร่นะครับทีมกี่คนนะครับเอ่อ work style เป็นแบบไหนซึ่งบางทีคุณสัมภาษณ์มาคุณอาจจะได้รู้ไม่หมดเนี่ยตอนนั้นอาจจะพูดเพราะว่าอยากจะได้งานเนี่ยครับตรงเนี้ย เรารู้ก่อนยังไงเรารับงานอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้เอ่อเข้าไปกับทีมเราจะได้เอ่อ blend กันง่ายขึ้นนะครับ เอ่อคุณหนุ่มบอกใช่ครับเพิ่งกลับมาเลยครับคุณครับอ๋อได้ได้อย่างน้อยก็ไลฟ์ได้เจอคุณหนุ่มนะฮะสิ่งที่ผมเอ่อแล้วก็อย่างบางคนบอกว่าเอ่ออยากรู้ว่าถ้าเกิดเวลาจะไปไปเซ็นสัญญาเนี่ยบางคนไม่เคยเซ็นสัญญาใช่ไหมไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ เอ่อสิ่งนี้ก็เหมือนกันคุณถามเขาได้เลยนะครับถามบริษัทได้เลยว่าต้องการอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดทั่วไปก็จะเป็นเรื่องของเอ่อสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับทรานสคริปต์ถ้าเป็นเป็นผู้ชายก็อาจจะมีใบผ่านทหารนะครับเอ่อมีคะแนน โทอิคไหมถ้าเกิดเป็นคนมีประสบการณ์อาจจะมีเรื่องของใบผ่านงาน certificate ต่างๆนะครับภาพมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณคุณหนุ่มช่วยถามมาเพิ่มเติมมาฮะคุณหนุ่มบอกว่า หากตอนสัมภาษณ์แจ้งเหตุผลว่าอยากเติบโตในสายอาชีพคำถามต่อไปจาก เอช อาร์ จะถามว่าอะไรครับพี่ก๊อฟ อ่ะโอเคต้องถามว่าคุณอยากอ่ะมันมีถามได้หลายอย่างนะไม่ว่าคุณอยากจะเติบโตไปในทิศทางไหนนะครับแล้วทำไมคุณถึงมองว่าที่นี่น่าจะสร้างความเติบโตให้คุณได้นะครับเขาอาจจะถามย้อนกลับไปว่าแล้วที่เก่ามันไม่เติบโตเหรอ ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยมันไม่เติบโตทำไมมันไม่เติบโตมันเป็นเพราะบริษัทหรือว่ามันเป็นเพราะตัวคุณนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามเนี้ยมันปลายเปิดแล้วมันอาจจะทำให้เอ่อคุณไหลไปถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดจะพูดอะไรเนี่ยอยากให้ลงไปใน เอ่อรายละเอียดเลยนะครับมันจะมันจะดีกว่านะฮะ เวลาพูดเนี่ยเขาจะมีถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเออต้องมี quantify เนาะเออ คือ พูดให้มันมี quality มันต้องมีอยู่แล้วคือการพูดให้มีคุณภาพเนี่ยมันต้องมีตัวเลขประกอบด้วยนะครับก็คือ quantify ระบุเป็นตัวเลขเช่นว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะโตไปอีกสามปีห้าปีคุณมี road map ของตัวคุณยังไงนะครับคุณจะทำแบบไหนนะครับ add value ให้กับตัวเองเท่าไหร่นะครับหรือว่าประสบการณ์ที่คุณเก่าคุณที่คุณทำมาเนี่ย คุณเล่าได้เลยเช่นสมมติคุณหนุ่มบอกว่า เอ่อดูแลอสังหาริมทรัพย์ครับเอ่อชำนาญเกี่ยวกับคอนโด มันกว้างใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยคอนโดที่เราจับเนี่ยมันอยู่ใน range ประมาณแบบเอ่อ เอ่อ mid level ประมาณสัก สามถึงเจ็ด ล้านนี่ครับผมจะถนัดมากเลยนะครับผมปิดโครงการเนี่ยผมขายผมขายห้องไปเนี่ยเอ่อร้อยห้องนะครับภายในระยะเวลาหกเดือนใช่ไหมครับอันนี้มันจะเหมือนแบบอ่ะเราระบุทั้งเชิงคุณภาพโดยใช้ปริมาณว่าออก ราคาเท่าไหร่นะ อยู่ในกลุ่มไหนนะครับจำนวนที่เราทำได้มันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างบางคนบอกว่าผมคุมทีม ผมดูแลลูกน้องได้นะครับมันต้องถามต่อว่าแทนที่จะให้เขาถามนะคุณต้องบอกเลยว่าเฮ้ยผมคุมทีมเนี่ยไซส์ยี่สิบคนนะครับ เลเวลเนี่ยตั้งแต่ระดับ supervisor จนถึง จริงๆตั้งแต่ระดับ staff เลยจนถึงระดับ assistant manager นะครับ direct report ผมเนี่ยห้าคนนะครับ ผม manage เนี่ยผม manage ยังไงตรงนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่านะฮะ ไม่ต้องรอให้เขาถามอ๋อผมผมผมก็คุมคนครับ แต่ไม่รู้ว่าคุมกี่คนอาจจะคุมคนเดียวหรือคุมตัวเองอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นอันนั้นจะไม่ work คุณวาวบอกว่างานที่บริษัทติดต่อมาเองมีโอกาสได้ทำสูงไหมครับ เขานัดผมสัมภาษณ์หนึ่งวัน เอ่อรอบเช้ากับ เอช อาร์ รอบบ่ายกับ Manager เอ้ยอันนี้น่าจะเร็วนะครับถ้าโดยถ้าโดยประสบการณ์นะอย่างเงี้ยน่าจะเร็ววันนี้ผมมีปิดไปเคสหนึ่งนะครับ ที่เขาเอ่อ นัดสัมภาษณ์ตอนเช้า เอ้ยไม่ใช่ดินัดสัมภาษณ์ตอนบ่ายสองครึ่งนะครับเขาโทรผมหาผมอีกทีนึงเกือบเกือบหกโมง ก็บอกโอ้ยไปพี่โทรนานทำไมคุยนานจังอะไรเงี้ยเออเขาบอกว่า คุยกับ เอช อาร์ แล้วก็เลยเหมือนแบบว่า เอช อาร์ ถูกใจก็เลยให้คุยกับ Plant Head นะครับแล้วก็เทสเอยก็คือเอ่อคุยตัวลงตัวเลขอะไรกันเสร็จสับก็มีแนวแนวนั้นก็มีนะครับดังนั้น ถ้าเกิดเป็น process ที่คุยวันเดียวเนี่ยโอกาสที่มันจะปิดจบเนี่ยก็ก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าต้องต้องดูด้วยนะอย่างวันนี้ที่เขียนไปว่าเรื่องของเอ่อ เอ่อเก้าสัญญาณเสี่ยงใช่ไหมฮะมันเป็นคำว่าเสี่ยงนะฮะไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้เสี่ยงหมายความว่าเฮ้ย ถ้าเกิดมีอาการอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดีเช่นสมมติวาวบอกว่า เอ่อไปสัมภาษณ์เช้าเจอ เอช อาร์ บ่ายเจอ Manager ถ้าเช้าเจอแต่ เอช อาร์ แล้วบอกบ่าย Manager ติดแล้วว่ะน้องอันนี้ก็เสี่ยงถูกไหมนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้นะอาจจะยังได้อยู่แต่ เอช อาร์ เอ้ย Manager อาจจะติดจริงๆนะครับหรือบางทีเขาอาจจะเป็นการปฏิเสธแบบมีมารยาทถ้าเกิดบอกว่าอ่ะ Manager ไม่อยู่เดี๋ยวมาอีกทีวันนู้นวันนี้อาทิตย์นั้นอาทิตย์นู้นนัดเลยเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดปล่อยให้เราแบบ เงียบไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่พี่มองว่าวาวโปรไฟล์ดีนะครับผมมองว่าเอ่อคุณวาวเองเนี่ยไม่นานหรอกได้งานแน่นะครับแต่จะถูกใจคุณวาวหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับ แต่เชื่อว่าบริษัทยังไงก็ต้องถูกใจคุณวาวฮะ เอ่อผมหาคำถามมา เอ่อเล่าให้ฟังอีกสักหนึ่งอัน อ๋อโอเค ตอนนี้มันมีเอ่ออย่างบางท่านเนี่ยก็เจอปัญหาคือเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ยความคาดหวังมันสูงนะครับความคาดหวังในที่นี้หมายความว่าเออเขารับเราไปอย่างนึงให้ไปทำอีกอย่างนึงเนี่ยครับเนาะก็ผมแนะนำว่า อาจจะลองเรียนรู้มันดูก่อนว่ามันทำยังไงเราแก้ปัญหานี้ ได้ไหมนะครับ ถ้าระหว่างนี้มองแล้วว่ามันไม่ work เนี่ยก็ไม่ได้เชียร์ให้แบบเป็นคนเปลี่ยนงานบ่อยนะฮะแต่ว่าก็อาจจะ ลองหา opportunity อื่นๆดู มันแน่นอนฮะบางทีคุณเพิ่งจบมาหรือคุณจบมาไม่นานเนี่ยมันอาจจะเจออะไรที่คุณไม่ มันอาจยังไม่ได้ฟิตมันยังไม่พอดีกับคุณนะครับคุณยังมีโอกาสในการที่จะ แสวงหามัน นะฮะแค่เอ่ออย่า ตอบตัวเองให้ได้ฮะว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าแบบอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากจะย้ายงานเฉยๆโดดงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีครับคุณบอสครับคุณอรรถกรนะฮะ ดีใจด้วยนะฮะคุณคุณคุณเอ่อ คุณบอสนี่ก็เพิ่งได้งานนะฮะ เยี่ยมเลยดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ นะรอดีใจกับทุกคนนะฮะใครได้งานก็ก็บอกได้นะฮะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบไม่มีใครเดี๋ยวกลัวแบบจะมีใครมายินดีให้ผมยินดีกับพวกคุณนะนะฮะที่ที่ได้เอ่ออยู่ด้วยกันได้คุยกันนะครับ ก็มีอะไรก็หวังว่าจะได้ทำตัวเป็นประโยชน์เนอะได้ช่วยทุกคน นะครับ ได้งั้นวันนี้เอ่อน่าจะประมาณนี้วันนี้ฉากหลังผมสวยไหมนะฮะตอนแรกผมไปเอ่ออยู่ตรงระเบียงฮะมืดไปหน่อยนะครับนั่งตรงโต๊ะก็เอ่อฉากหลังมันก็ยังดูไม่สวยงามนะฮะ ก็เลยนี่แหละมาได้ตรงห้องนอน มีอะไรนะไอตัวไอ้ผิดข้างไอตัวนี้ใช่ไหมอันนี้เขาฮิตใช่ไหมไอใบไม้ประมาณอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างอ่ะจำชื่อไม่ได้มอนมอนสเตอร์อะไรอย่างงี้ป่ะนะเนี่ยเป็นไงมีความรู้ทางด้านต้นไม้ด้วยนะฮะปลูกอะไรก็ไม่เคยขึ้นเลยนะครับ ได้ มีใครมีคำถามไหมผมอ่ะงั้นอีกสักคำถามแล้วกันอยากจะลื้อคำถามมาช่วยตอบ อ๋อนี่คำถามบอกว่าสัมภาษณ์ยังไงไม่ให้เกร็งนะฮะ เออ มีใครมีเอ่อแนวคิดก็บอกได้นะฮะว่าสัมภาษณ์ยังไงไม่ให้เกร็งนะอ๋อ ขอบคุณคุณบอสด้วยครับนะฮะรู้สึกตื่นเต้นครับทำงานวันแรกต้องทำตัวยังไงครับพี่อ่ะงั้นผมตอบนี้ก่อนอ่ะงั้นผมตอบไอ้ทำสัมภาษณ์ยังไงไม่ให้เกร็งก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนทำงานวันแรกด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะปรับได้บางอย่างคือถ้าคุณไม่อยากจะเกร็งนะฮะตอบกลางๆก็คือคุณต้องซ้อมใช่ไหมคุณวางแผนการพูดนะครับการตอบนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งคือ การพูดเรื่องจริงนะฮะ ประเด็นคือถ้าคุณซ้อมมามากเนี่ยคุณก็จะเกร็งน้อยลงนะครับถามว่าทำไมซ้อมมามากแล้วจะเกร็งน้อยลงคุณมั่นใจไงพอคุณรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้จะตอบยังไงจะเป็นแบบไหนนะฮะ คุณ คุณไม่ต้องคิดคำตอบอะไรที่ที่สวยหรูมากนะแต่ว่าถ้าคุณมี framework นะครับถ้าผมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ STAR นะ framework ก็คือเน้นไปที่ situation นะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์นะครับ task นะครับงานที่คุณทำงานที่คุณต้องลงไปเนี่ยมันคืองานอะไรนะครับ A ก็คือ action นะครับคุณลงไปทำอะไรกับมันบ้างนะครับแล้วก็เอ่อ S T A R อ๋อแล้วก็ R นะครับก็คือ result ใช่ไหมครับ action ที่คุณทำลงไปแล้วเนี่ยมีผลเป็นยังไงบ้าง นั่นก็คือจะทำให้สัมภาษณ์เราไม่ตื่นเต้น คนทำงาน วันแรกตื่นเต้นดีครับนะฮะไม่ต้องไปรู้สึกเกรงกับมันก็คือตื่นเต้นเราได้เจอคนใหม่ได้ทำงานที่ใหม่นะฮะได้ทำความรู้จักกับผู้คนนะครับตื่นเต้นนะดีแล้วนะครับ active อย่างนี้เก็บความรู้สึกของวันแรกไว้นะครับบอกวันที่สองว่าเฮ้ยวันวันที่สองฉันก็จะตื่นเต้นเหมือนวันแรกนะ นะครับถ้าเกิดคุณตื่นเต้นในทุกๆวันในการที่คุณทำงานได้อะเหมือนคุณทำงานวันแรกนะผมรับรองคุณทำงานรุ่งแน่นอนนะครับแล้วก็คุณก็จะทำงานแล้วมีความสุขในทุกๆวันนะฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ ทำงานมานานๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเบื่องานไม่อยากเจอไม่อยากทำงานไม่อยากตื่นวันจันทร์เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่า เขาหมดความตื่นเต้นฮะเราหมดไฟก็คือเราหมดความตื่นเต้นนี่แหละเรารู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้เราไม่ได้ไปเจอความท้าทาย เราไปเจอปัญหาว่ะ เราต้องไปเจอเจ้านายด่าอีกแล้วว่ะนะครับเราไม่รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้หรือเราฉลาดขึ้นนะครับดังนั้นตื่นเต้นดีแล้วครับนะไม่ต้องทำยังไงปล่อยไปตาม สบายนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพยายามรู้จักผู้คนเนาะเป็นน้องใหม่ก็คุณบอสไม่มีไม่มีอีโก้อยู่แล้วล่ะแต่บอกเผื่อไว้ว่าเออใครมีอีโก้ก็ เออ ลองเปิดใจแล้วฟังคนอื่นดูนะฮะเชื่อสิมันคุณ คุณไม่รู้หรอกว่างานคนอื่นมันยากแค่ไหนนะฮะ โอเคพอดีนึกได้อีกเรื่องหนึ่งด้วย ถือว่าชวนคุยแล้วกันบางทีเนี่ยเราชอบรู้สึกว่างานคนอื่นง่าย นะฮะสาเหตุที่เรารู้สึกว่ามันง่ายอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำยังไง เอ่อวันนี้คุยกับ เอ่อจริงๆแล้วข้างหน้าผมเนี่ยจริงๆแล้วมี recruit นั่งอยู่อีกสองสามคนเลยนะฮะวันนี้มาด้วยกัน คืออย่างเช่นสมมติ recruit เนี้ยทำไมต้องจ้างเอเจนซี่อย่างผมเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมบางบริษัทก็จะนึกแค่ว่า เฮ้ย จ้างทำไมวะหาคนหางานคนหางานตกงานตั้งเยอะหาเองก็ได้ จ้างทำไม นะฮะ ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้ว recruit เนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับในการที่ผมต้องคุยกับคนในการที่ผมซอสหาคนหรือหันหา คน นะครับหรือว่าทีคุณไม่รู้จักในงานของ เอ่อบัญชีการเงินเนี้ยอะอย่าง accounting เนี้ยคุณไม่รู้ว่าเอ๊ะทำจ่ายมันมีประโยชน์อะไรวะ มันก็แค่ทำจ่ายง่ายจะตายเอกสารก็แค่นี้ก็จบ จริงๆแล้วมันไม่ง่ายครับเพียงแต่คุณไม่รู้หรือ เอช อาร์ เนี้ยคุณรู้สึกว่าวันๆทำอะไร เอช อาร์ ก็ดูเกี่ยวกับคนนี่เหรอจ่ายเงินเดือนรับคนเข้าทำงาน Training นี่เหรอ มันสำคัญยังไง มันยากนะฮะ เพียงแต่คุณไม่รู้นะฮะหรือว่าในนี้ engineer หลายคนอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็น process Eng project Eng นะครับบางคนจบ mechanical บางคนจบไฟฟ้า ถามว่าบางคนไม่รู้งานแค่นี้เองเหรอ ดูแค่ process ดูแค่อย่างเงี้ยเหรอ improve ให้มันดีแค่นี้เหรอ ง่ายจะตาย จริงๆไม่ใช่ครับ มันมีรายละเอียดที่มันซับซ้อนกว่านั้น เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้บอกไป คนเขาไม่เข้าใจ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายนะฮะ ดังนั้นทุกอาชีพนะครับสำคัญหมดในการที่จะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งเนาะอย่าอย่าเพิ่งไปมองว่างานนั้นมันไม่มี value งานนี้ไม่มี value นะครับโอเค งั้นวันนี้รบกวนประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปเป็นฉากหลังแบบเดิมๆนะครับมืดๆเหมือนเดิมจริงๆแล้วอยากจะเอาเป็นแบบ background เป็นแบบเขียวๆนะแล้วก็เป็น ซี จี แบบเดินอยู่ในทุ่งเปลี่ยนทุกวันอะไรเงี้ยฮะตอนนี้ยังยังทำไม่เป็นนะฮะยังทำไม่ได้ไม่มีฉากหลังเนาะยังไงขอบคุณมากโอ้โหสามาผิดเวลายังมาดูกันเป็นสิบคนนะครับแค่นี้ผมก็ happy แล้วถ้าใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะผมอยากช่วยทุกคนจริงๆนะครับเนาะอยากมีประโยชน์นะเหมือนย้ำย้ำไว้เหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเผื่อแบบคนเยอะกว่านี้รวยกว่านี้อาจจะแบบไม่อยากมีประโยชน์แล้วนะฮะอยากมี <laughs> อยากได้เงินอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นอย่างนั้นก็นะใช้บริการผมได้งั้นวันนี้เอ่ออ๋อขอบคุณพี่โจ๊กที่ทักมาใช่ครับฉากนี้สวยฮะมันที่โรงแรมอะครับไม่แน่ใจเคยใครมีใครเคยมานอนไหมที่วีแรนด้าวีแรนด้าพัทยานะครับฉากสวยผมอยากจะขโมยเดี๋ยวกะว่าจะขโมยรูปไปโอ้ไม่ใช่แค่คิดก็ดูดูแย่แล้วนะล้อเล่นล้อเล่นนะครับได้งั้นวันนี้เอ่อก๊อฟงานเข้าครับขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่อยู่ฟังกันอ่ะคุณนุกทักมาอีกนิดนึงอ่ะเออซื้อผ้าเขียวเอ่อขึงค่ะผ้าเขียวม้า <laughs> ตอนแรกอ่านว่าผ้าผ้าเขียวม้าอ๋อผ้าผ้าเขียวมาขึงอ่าตอนแรกคิดอย่างนั้นเหมือนกันฮะเดี๋ยวจะพยายาม improve ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะอีกหน่อยจะแบบจะได้มีคนแบบมีซูเปอร์แมนบินผ่านหลังฟู๊บอะไรเงี้ยนะฮะได้ดูแบบสนุกสนานมากขึ้นโอเคขอบคุณมากๆอ้อไม่ขี้ลืมอย่างนี้นะไม่มีโพยไม่มีอะไรเลยนะโดนสดไม่ดีเลยคือวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะมีเชิญพี่ เอช อาร์ ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่หัวนะครับเขาเอ่อจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทำโปรไฟล์ยังไงให้โดนใจบริษัทญี่ปุ่นนะครับผมเชื่อว่าคนที่ทั้งอยากจะสมัครงานมือเก่ามือใหม่นะครับอยากจะดูอยากจะสมัครเข้าบริษัทญี่ปุ่นหรือว่าไม่ใช่เนี่ยน่าจะมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะนะครับวันอาทิตย์ผมจะมานะสามทุ่มชวนพี่เขามาแล้วล่ะประสบการณ์ เอช อาร์ กว่าสิบปีนะครับก็เดี๋ยวลองมาฟังกันเรามาลองแลกเปลี่ยนกันลองมาถามกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับได้อ่ะคุณนุ๊กบอกว่าเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนใช่ใช่อย่าไปอย่าไปคาดหวังว่าอะไรมันจะเหมือนเดิมฮะนะฮะบางทีคนเราเคยเจอกันแบบโอเควันหน้าเวลาที่เขากลับมาเขาจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะหรือบางคนเขาไม่ดีอยู่แล้ววันหลังที่เขากลับมาเขาอาจจะดีก็ได้หรือเขาอาจจะเลวกว่าเดิมก็ได้นะครับได้งั้นวันนี้พูดซ้ำๆเลยนะครับลาไปก่อนกับงานเข้าสวัสดีครับ